ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ ทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย หก สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลหญิงของประเทศอเมริกาครับเป็นการพบกันระหว่าง สอง ทีมท้ายตารางนะฮะ Phoenix Mercury ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเจ้าพายุ Seattle Storm โดยทั้งคู่นะฮะอย่างที่ผมได้บอกไปครับอยู่ท้ายตารางของ Western Conference ครับโดยเจ้าบ้านนะฮะ Mercury อยู่ในอันดับ ห้า ครับลงเล่น ยี่สิบหก เกมชนะได้แค่ เจ็ด เกมเท่านั้นครับแพ้ไปถึง สิบเก้า เกม มี win rate หรืออัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับจะได้ดวลกับอันดับบ๊วยของ Western Conference อย่าง Seattle Storm ครับ ยี่สิบหก เกมชนะ หก แพ้ ยี่สิบ ครับ win rate อยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ โดยผู้เล่นตัวจริงที่เป็นไปได้ฝั่งเจ้าบ้าน Phoenix Mercury ครับก็จะมีการ์ดสามคนครับประกอบไปด้วยแม่ทัพอย่างเดน่าเทอร์ซี่ครับแล้วก็อีกสองคนเป็นเชแพดดี้และโซฟีเคนนิงแฮมครับคนนี้ก็ถือว่ามีชื่อพอสมควรครับส่วนฟอร์เวิร์ดวันนี้ครับเป็นทางด้านเบรนนาเทอร์เนอร์ครับแล้วก็เซนเตอร์คุมวงในครับก็ยังคงใช้เมแกนกุสตัฟสันครับก็คอย rebound ใต้แป้นแล้วก็ยิงระยะใกล้ครับ ไปที่ผู้เล่นของ Seattle Storm กันบ้างครับแน่นอนครับนำโดยมหาเทพแม่ทัพอย่างการ์ดจาเวลลอยครับ แล้วการ์ดอีกหนึ่งคนครับเป็นทางด้านแซมวิทคอมครับคนนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ฟอร์เวิร์ดสองคนครับเป็นอีวิน่าโดกิชครับเล่นคู่กับทางเดลซี่แฟนแคมนะฮะ และเซนเตอร์คุมวงในวันนี้ครับร่างยักษ์เอซี่แม็กเบเกอร์ครับเหมือนเดิมคอย rebound ใต้แป้นครับ ก่อนเราไปวิเคราะห์วิจารณ์นะฮะผลการแข่งขันในเกมนี้ครับไปดูแม่ทัพของทั้งสองทีมกันก่อนเจ้าบ้าน Phoenix Mercury ครับแน่นอนแม่ทัพคือมหาเทพเดน่าโทรซี่ครับฤดูกาลนี้กดไป สิบเจ็ดจุดสี่ แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ มีการ rebound สามจุดหก ครั้งต่อเกมครับแล้วก็มีแอสซิสต์สูงถึง สี่จุดเก้า ครั้งต่อเกมโดยวันนี้จะได้ดวลกับมหาเทพอย่างจาเวลลอยครับแม้ทีมจะตกต่ำนะฮะอยู่ในอันดับบ๊วยของ Western Conference ก็ตามครับแต่ฟอร์มของจาเวลลอยถือว่ายังเทพอยู่นะฮะ ยี่สิบสี่จุดหก แต้มต่อเกมครับแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในระดับมาตรฐานของเขาครับมีการ rebound ที่ สี่จุดหก ครั้งต่อเกมครับถือว่าไม่ธรรมดาครับสำหรับตำแหน่งการ์ดนะฮะแล้วก็มีแอสซิสต์ช่วยทีมอีก สามจุดหก ครั้งต่อเกมครับภาพรวมนะฟอร์มของจาเวลลอยครับก็ยังอยู่ใน position ที่ค่อนข้างจะดีมากในฤดูกาลนี้ครับแม้ทีมจะตกต่ำก็ตามครับเอาละฮะเราเข้าสู่ช่วงการวิเคราะห์ก่อนเกมนี้นะครับ Phoenix Mercury กับ Seattle Storm ครับเกมนี้หมูกัดกันนะฮะอยู่ท้ายตารางทั้งคู่ครับผลการแข่งขันไม่มีความสำคัญต่ออันดับในการเล่นเพลย์ออฟครับตอนนี้นะฮะห้าเกมหลังสุดครับเจ้าบ้าน Mercury นะชนะได้แค่เกมเดียวครับส่วน Seattle Storm ชนะได้สองเกมส่วนตัวนี้ชอบโมเมนตัมของทีมเยือนมากกว่าครับถ้า Storm แพ้คงแพ้ไม่เกินสามครับดีไม่ดีอาจจะบุกมาชนะได้ครับครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ